ครับผมวันนี้อีกหนึ่งวันนะผมพามาแอวปังปอยนะงานบุญเทศมหาชาติของชาวไทยเขาโน่นอ่าวัดเขาอยู่ด้านในโน่นเขามีงานประเพณีอ่าบุญงานบุญเขาผมพามาดูนะ ช่วงก่อนพาไปดูแล้วด้านในเขามีการทำพิธีเทศนาธรรมอยู่ พามาดูด้านนอกผมเขาขายของแบบไตๆนะ เอ่อขายแบบไตๆอ่าตรงนี้เขาขายข้าวหลามนะผมข้าวหลามนี่ผมถ่ายทำมาครั้งข้าวหลามชาวไตนะ แถวนี้เวลาเขามีงานวัดที่เขาจะมีขายของบริจิกจอกอ่าบริจิกจอก ข้าวหลามชาวไตเขานี่เขาทำเองนะผมข้าวหลาม ข้าวหลามมุนข้าวหลามน้ำอ้อยนะตรงนี้ผมเคยนำเสนอ ข้าวหลามนี่เขาจะใช้แบบต้มนะผมไม่ใช่เผานะข้าวหลามตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวดูก่อน ด้านในกำลังมีการเทศนาธรรม เดี๋ยวดู แล้วก็ตัวนี้นะเรียกว่าช่อนะผมช่อตัวนี้นี่เวลาเขามีงานนี่ชาวไตนี่จะนิยมต้องเอามาทำบุญที่วัดตลอดนะผมช่อตัวนี้ละ อ่าบางทีก็จะเป็นสีบางทีจะเป็นสีขาว ช่อบางทีเรียก จักจ่าอ่า บางทีก็เรียกจักจ่านะผมอันนี้นี่ ถือว่าเป็นเครื่องบูชา อย่างหนึ่งของชาวไตเขาดูเขาขายแบบธรรมชาติเขา ข้าวหลาม ข้าวหลามนี่ผมนำเสนอเมื่อวานข้าวหลามเชียงตุงนะแต่วันนี้
สวัสดีค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยว อ่า อันนี้นี่เฮ็ดทางก้อยอะเฮ็ดทางก้อยอะจอเนี่ย
เออเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดทางก้อยเนาะอ๋อ
ก้อย
งามสวย
งามนะมัดเลยก็เหรอ
สิบบาท
สิบบาทครับผมมัดละสิบบาททั้งหมดสิบบาทชาวไทยนี่เขาจะต้องนิยมเวลามาวัดขาดตรงนี้ไม่ได้นะเขาเรียกว่าจ้อจ้อน้อย เอ๊ะจักจาก็ห้อมใจเนาะ
เจ้า
จักจาเนาะ
จ้า
จักจาก็เป็นจอ
เป็นจ้อก็เป็นนะอ๋อนี่นะกรรมโบราณจ้ะนะ
เออขึ้นมา
อันนี้มันจะเป็นสีสีก็มีมั้ยจ้ะ
จาว่ะ
อันชี้ก็มีอันชี้นี่เดินหกกันนะเจ้าเฮ็ดอ่ะ
อันชี้มันเป็น
อันสีสีนะอ๋อ
เออ อันชี้นี่เฮ็ดเดินหกคนขายเดินหกกันน่ะทั้งสองกันกันน่ะ
เอาเฮ็ดในท้องเนาะอันนี้เขาทำเองนะผม อ่า ชาวไทยเขาทำเอง อ่าดูซื้อๆขายแบบชาวไตชาวไตเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อ
เฮ็ดอ่ะมาอยู่เมืองไทยก็ได้เฮ็ดได้เฮ็ด
ครับผมมาดูตรงนี้นะฮะเขาก็ขายวางขายแบบแบกระดินอะไรขายผม ชอบตรงนี้ผม อ่าเขาเลยนิยมกัน ถุงย่ามชาวไตเขาเนี่ยสวยๆนะผม อันนี้ อันนี้เฮ็ดทางก้อยเนาะอ๋อขายก็เหออันน้อยก็เหอใหญ่ก็เหอ
เต้ากันหมดเจ้าสองร้อยเช้าเจ้า
อ่าสองร้อยสาวเนาะ ครับผมสองร้อยยี่สิบบาทนะก็สวยดูเขาตกแต่งประดับประดาถุงย่ามชาวไตสวยๆเลยแต่ไม่ใหญ่มันมีอันใหญ่กว่านี้ก็มีอ่ะเมีย สี อันนี้เขาทำเองเย็บเองเนาะอ๋อ มีโอกาสจะช่วยซื้อนะผมแต่จริงๆผมมีเยอะนะผมไปเชียงตุงไปที่ไหนจะซื้อนะ ถุงย่ามนี่ ตัวนี้เล็กๆสวย อ่าสองร้อยสี่สิบบาทงานฝีมือชาวบ้านนะผมงานฝีมือเขาทำเองนะ อ๋อ อันนี้ห้องยัง
จิ๊บผม
คลิปผม
เจ้า
อันนี้ก็ทำเองเนาะอ๋อครับผม
อันนี้ก็ทำเองเจ้า
งานงาน handmade แบบชาวบ้านเขาครับผม ก็เวลาเขามีงานตรงนั้นใช้ตกแต่งผู้หญิงนะ ประดับประดาบนผมนะผมอันนี้ขานก็หือ
หกสิบบาทเจ้า
หกสิบบาท ให้ทางก้อยหน่อยนี่เนาะอ๋อครับผม งาน handmade นะครับผมงาน handmade นะ งานแบบชาวบ้านชาวบ้านเขานะผม ลุงย่าไม่สวยนะ ด้านในเขากำลังมีการทำบุญเทศนาธรรมเดี๋ยวดูต่อนะ อืม อ่าไอ้นี่ก็เป็น อ่า เสื้อผ้าแบบของไตๆนะผมแต่ว่าตรงนี้จะออกเป็นแนวของผู้สูงอายุเนี่ยเขาตัดเองเย็บเองทำเองนะ อ่า เอาเอาต้องโตแล้วเอาตัวยืนมาไอ้ให้ทางก้อยเนาะ
เก็บไว้
อ่าเขาตัดเองนะเดี๋ยวลองเย็บพอตัวเนาะอันนี้อันนี้โตก็เหอ
อันนี้ตัว สามร้อยอันนี้สองร้อยจานี้สองร้อย
อ๋อ
จานี้สองร้อย
สองร้อยเนาะ
เจ้าอันนี้สามร้อย
อ๋อ
สองร้อยนี่สามร้อยนี่
อ่าส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุเนาะคนเฒ่าเนาะ
เป็นเท่า
อันสาวอันจานสาวๆนี่มันสีสังเบี้ยวเนาะเฮ้อเนาะ โคไตแล้วอันเสื้อปัดนั่นเฮ็ดเฮ็ดอยู่วะ
เสือปัดเนี่ยหนูอ๋อเสือปัดอันชุดที่นี่
เอ อ
เฮ็ดค่ะ
อ๋อ
มันมีคนชอบนะ
อ๋อ อันนี้โคคนเฒ่านอนวัดนี่เนาะ ครับผม อันนี้เขาก็ทำเองนะผมเย็บเองทำเองนะแบบงาน handmade ของ
วันเก
อ่าชาวไตครับผมก็ ถ้าเราไปตลาดที่เชียงตุงจะมีเยอะนะแต่ตรงนี้เขาเป็นงานวัดงานที่ งานเล็กๆเขาตามชุมชนของชาวไตเขาก็มีอะไรก็เอามาขายขายกันนะแต่ว่าเป็นของชุมชนชาวบ้านเขาจริงๆนะผม ผมพามาชมนะงานบุญเทศมหาชาติของ ชาวไตเขาเดี๋ยวให้ดูก่อนดูบรรยากาศก่อน
เพราะว่า
เขาขายกันแบบพื้นบ้านพื้นบ้านด้านในโน่นนะเขามีการเทศนาธรรมกันนะ งาน เรียกว่างานตั้งธรรมหลวงนะต่างปอยตั้งธรรมหลวงของชาวไตเขาผมพามาชมวัดพระแตกพระคำที่แม่สายผม ช่วงนี้เขามีงาน ครับผมเดี๋ยวให้ดูเรื่องราวอย่างอื่นต่อนะ ขอบคุณครับผม